รัศดางยมนาถเขาเปรียบเทียบ ทักษิณกับประยุทธ์ เอามุมนั้นมุมนี้มุมเหลื่อมนั่นเหลื่อมนี้อะไรอะไรต่างๆมาเทียบกันแล้วใครจะเหนือชั้นกับใคร แล้วอัสดางก็สรุปเองว่า ตกลงประยุทธ์นี่เหนือชั้นกว่าทักษิณ
อืม
อัสดายมนาถ
ประเด็นที่เด่นชัดก็คือ ทักษิณเป็นนายกแค่ห้าปี แต่ประยุทธ์นี่เป็นเจ็ดปีกว่าเจ็ดปีกว่าแล้ว
<laughs> อ๋อ แค่นี้ก็ชนะแล้ว
อ่า อ่าแล้วที่จริงนะ ประเด็นที่เขาไม่จับประเด็นที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงคือ ประเด็นประยุทธ์ เป็นนายกรัฐมนตรีที่ไม่สังกัดพรรค อันนี้นะ
อืม
เพราะว่ามีฐานประชาชน แต่ทักษิณนี่ เป็น นายกที่มีฐานพรรค นะพรรคอะไรต่ออะไรพรรคไทยรักไทยพรรคอะไรมาจนกระทั่งถึง พรรคอะไร ที่เขายังอยู่ จนกระทั่งลากหางมาถึงพรรคเพื่อไทยนะทั้งที่เขาไม่ได้เป็นนายกแล้ว แต่ประยุทธ์นี่ไม่ได้เป็นคนของพรรคไหนเลย เจ็ดปีแล้ว เจ็ดปีกว่าแล้ว มันเหนือชั้นเขาแล้วเป็นชื่อว่าประชาธิปไตยแท้ที่สุด เพราะไม่ได้เป็นคนของพรรคแต่เป็นคนของประชาชน
อืม
อันนี้ไม่มองกันเลยไม่เข้าใจกันเลยว่านี่คือประชาธิปไตยที่แท้ไอ้เรื่องของพรรคนะมันไม่ใช่เรื่องประชาธิปไตย เพราะที่ที่มาแอพพลายมาจนกระทั่งกลายเป็นรัฐศาสตร์แบบ ต้องมีพรรคการเมืองแล้วก็ต้องสังกัดพรรคอะไรพวกนี้นะมันเป็นความล้มเหลวของประชาธิปไตย ประชาธิปไตยไม่มีพรรคแต่พรรคจะเกิดตามธรรมชาติซึ่งไม่มีกฎไม่มีระเบียบ ไม่มีอะไรมาบังคับไม่มีข้อบังคับอะไรเลยทุกอย่างเป็นไปตามจิตวิญญาณของประชาชน รัฐศาสตร์ตรงนี้นะ ยังเรียนไม่ถึงกัน ยังไม่รู้จักประชาธิปไตยที่แท้เพราะฉะนั้นสรุป
อืม
ประชาธิปไตยทุกประเทศที่มีเลือกตั้งมีพรรค แล้วก็นายกสังกัดพรรคไม่ใช่ประชาธิปไตยทักแห่งมีประเทศไทยประเทศเดียว ที่เป็นประชาธิปไตยมีนายกไม่สังกัดพรรค เดี๋ยวนี้ก็ยังไม่สังกัดพรรคแล้วก็เป็นนายกมาถึงเจ็ดปีกว่าแล้ว ไม่ได้ขึ้นกับพรรคไหนเลย พรรคนั้นพรรคนี้จะมาอ้างว่า เป็นพรรคที่อุ้มทักษิณไว้เดี๋ยวนี้ก็แตกอยู่แล้วพรรคนั้นอุ้มแอมอะไรแต่ นายกประยุทธ์ไม่เห็นจะ ส่วนเซอะไรเลยพรรคแตกก็แตกไปดิพรรคที่บอกว่าอุ้มนายกแตก
อืม
แต่นายกก็ยังเป็น นายกสง่าอยู่เลย
อืม
อาโธ นี่มันพิสูจน์ประชาธิปไตยที่แท้จริงคนก็เข้าใจประชาธิปไตยไม่ได้แต่นี่แหละ ประเทศไทยกำลังแสดงประชาธิปไตยให้อเมริกาเห็น แม้แต่อังกฤษเองก็เถอะ
<laughs> เจ้าตำรับ
เจ้าตำรับนี่ก็เถอะ นะ
ฝรั่งเศส
<laughs>
เป็นการแสดงบทบาทความเป็นประชาธิปไตยที่ชัดเจนที่สุด ถึงแม้อังกฤษเขาก็มีพรรค แต่เขาไม่ไม่กำหนดกันในกฎหมายเท่านั้นเอง
นอ
อังกฤษก็มีพรรคแต่ไม่กำหนดในกฎหมายแต่ก็รู้กันในทีว่า นายกมันมาจากกลุ่มนี้แหละมาจากกลุ่มนี้ ที่ ชื่อมันก็คือเรียกว่าพรรคมันก็กลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ นายกเขาเป็นกวนใหญ่ของเขาอะไรเงี้ย